สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามารับ2สกินฟรีไปพร้อมกันดีกว่า ไม่เชิงว่าฟรีหรอก แต่ก็ฟรีนิดนึงนะคะ เป็นสกินระดับ VIP นะคะ ของตัว Veera สกินนี้เลยสวยๆ งามๆ ตามโครงเรื่องนะคะ เป็นตัว ilumia นะคะ ทุกคนเป็นสกิน ilumia collab กับ HOK นะคะ เป็นสกินระดับ VIP เหมือนกันนะคะ Veera VIP 4 นะคะ แล้วก็ ilumia VIP 7 นะ เดี๋ยวมาดูวิธีรับกันดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะรับได้นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆนะทุกคน ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าไปใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีกดมาตรง กล่องจดหมายนะคะ เราจะเจอกับตรงนี้ เอ้าไปไหนแล้วเนี่ย หายไปเม็ดแล้ว หายไปเม็ดแล้วนะคะ คือมันจะมีแจ้งเตือนจากระบบมานะว่าเราเนี่ยปลดล็อกได้ที่เลเวลอะไร คือเดี๋ยวกดมาตรงหน้าไอคอนคูปองตรงนี้นะคะ กดไปเลยนี่ คือเราสามารถดูได้นะคะว่าเราเนี่ยเติมคูปองไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะคะ เราเติมไปทั้งหมด 166,800 คูปองนะคะ ก็คือสูงสุดแค่เวล 7 นะ คนอื่นเติมแบบ 3-4 แสนก็มีนะทุกคน มาเรามาดูสิทธิพิเศษของ VIP ก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น VIP 7 นะคะ เหลืออีก 31 วันหรอ ให้เติมคูปองอีกอะ มาเดี๋ยวเรามาดู นี่ VIP 4 แชท คือเราเวล 7 แล้วนะ ซึ่งเวล 7 เนี่ย เติมครบ10,000ปองนะคะ ถึงได้ คือเราได้ทำคลิปเจาะลึกกับเลเวล VP ไปแล้วนะ ทุกคนสามารถไปดูได้ที่ช่องนะคะ ก็จะมีเป็น รางวัลต่อเลเวลไป เป็นกรอบมีเพิ่มค่าความสนิท เป็นแบบ อันนี้ด้วยนะ เป็นไอคอนประดับสวัสดิการ VIP นะคะนี่ สำหรับคนที่ปลดล็อกนะคะเลเวล 1 ก็รับไปเลยนะคะ รับเหรียญไปก่อน แล้วก็รางวัลเลเวลที่ 2 นะคะ ใช้เพิ่มอีก 60 คูปองเพื่อรับ โอ้โห ยังมีต้องมีให้ใช้อีกเหรอ ต้องใช้คูปองเพิ่ม เหมือนต้องใช้คูปองประจำเดือนป่ะ เป็น challenge ไป นี่นะทุกคน ถ้า0ปองนะคะ ก็จะเป็น VP ขั้นที่ 1 อันนี้ก็จะเป็นสวัสดิการไม่เกี่ยวกับ VP ที่เติมนะ แล้ว VP 2 จะได้เหรียญกับเพชรนะคะ แล้วก็ถ้าใช้ VP 2 ใช้ 60 นะ แล้วก็ VP 3 ใช้ 500 ได้เหรียญกับบัตรมา ใช้ 900 นะคะ จะได้เป็นขั้นที่ 4 นะคะ จะได้เป็นเหรียญแล้วก็ลูกแก้วทอง แล้วก็ลูกแก้วธรรมดานะคะ แล้วก็ ถ้า VP 5เนี่ยใช้ครบ 1,800 นะจะได้เป็นลูกแก้วทอง4ลูกประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพให้ละกันว่าขั้นต่างๆในการเติม RV เนี่ยมันต้องเท่าไหร่นะ เราเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยเติมเกินแสนกันแล้วแน่นอน จริงไหมเติมเกินแสนกันจริงไหมนี่นะคะ สรุประบบใหม่นะคะ ตั้งแต่เริ่มจนย้อนหลังนะคะ ถ้าเป็นเวล4นะคะ เติมครบ 2,000 นะคะ จะได้เป็น Veera นะ แล้วก็สำหรับเวล7นะคะ จะได้เป็น skin นี่ตัว ilumia ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกรอบตามกรอบอลังนะ แล้วก็วิธีรับกรอบนะคะ ทุกคน มันก็จะอยู่ในคลังเลยกดคลิกเข้าไปตรงคลังนะคะ ก็จะมีตรงนี้ได้รับเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ปลดล็อกไปทีละเลเวลก่อน มาเรามารับรางวัลเวล1ก่อนนะคะแตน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  เฮ้ย ได้ skin แบบเช่าด้วย แล้วก็เดี๋ยวลองเลเวล2นะคะ ไปแบบทีละ step นะ ปึ๊บได้เป็น skin เช่าของตัวคาเปนี่แล้วก็ได้เหรียญมานะคะ แล้วก็เวล3ไป ปลดล็อก นี่ อุ้ยเวล3ได้ลูกแก้วทองด้วยเหรอ อุ้ยทำไมมันแบบเริ่มมีหวังว่าเวลอื่นจะได้ลูกแก้วทองปะ เวล4นะคะนี่กล่องเวล4จะได้เป็น เหรียญนะคะ มาดูเวล5นะคะ จะมีอะไรแบบว้าวซ่าว่าง ลูกแก้วทองมาหน่อยมา ลูกแก้วทองวะ เฮ้ยลูกแก้วทอง3ลูกนะคะ นี่ไป กดยืนยันไปเวล5ใช่ปะเวล6ไปนะคะทุกคนไปกันต่อ ได้ rune มาลุ้นกันนะคะเวล7อ๋อนี่ไงเขาบอกว่านี่ไงลูกแก้วทอง5ลูกเขามีบอกอยู่นะ แต่เราลืมอ่านนะ คือเราคิดว่าเราจะลุ้นไง ตันตัน ไม่ต้องลุ้นนะคะ ลูกแก้วทอง5ลูกนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามารับกรอบก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ Luxury นะคะสำหรับลูกคุณหนูแบบเรานะคะ นี่ได้ Luxury มาละ มีเป็นกรอบ VIP ธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบพรีเมียม ประมาณนี้นะทุกคน สวยๆ บาดตาบาดใจ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะรับ skin กัน กดเปิดไปเลยนะคะ นี่ยินดีด้วยนะ คุณได้รับ skin ใหม่ตัว Veera แตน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  เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัว ilumia สวยๆแบบนี้เลยนี่อุ้ย ilumia มีแบบกรอบโปรไฟล์มาด้วยนะ ถ้าซื้อก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะคะ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับระบบ VIP นะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาตั้งรูปกันดีกว่า คือเราสามารถตั้งตรงนี้ได้นะคะ คือกรอบโปรไฟล์เขาเปลี่ยนให้เปลี่ยนหน้าไอคอนแล้วอ่ะมีแบบว่าให้ดูกรอบได้กรอบมันจะแบบใหญ่กว่าเดิมนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะตั้งเป็น กิจกรรมปะ ทุกคนดูนี่นะคะ อันนี้จะเป็นกรอบระดับ VIP ธรรมดานะ อันนี้เป็นกรอบ VIP 4 นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะตั้งที่กรอบ VIP 7 เพื่อเพิ่มความ Luxury ให้แก่เรานะคะ กดใช้งานไปเลยดี เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องประดับกันนะคะ ซึ่งเครื่องประดับเนี่ย เราสามารถใช้ตรงนี้ได้นะคะ ว่าจะเป็น VP7 มันก็จะเป็นตรงนี้เลข 7 นะคะ แบบนี้เลย กดใช้งานไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้มันแบบเข้ากับลูกคุณหนูลูกคุณใจก่อน บอกเลยนะคะว่ากรอบวิบวับคือไม่ใช้แล้วนะ มาใช้กรอบนี้แทน กรอบวิบวับคือหมดความหมายไปแล้ว ลูกคุณหนูตามสไตล์นะคะ เลือกรูปก่อน อันไหนจะเป็นสาวหวานเนี่ย ลูกคุณหนู ลูกคุณหนู ลูกคุณใจ เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกันนะทุกคน น่าจะเป็นตัว butterfly ก็จะเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรอบโปรไฟล์ลูกคุณหนูของเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวว้าไปสู่หน้าต่างการรีวิวสกินกันดีกว่านะทุกคนว่าจะสวยงามบาดตาบาดใจบาดไตกันแค่ไหนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าทดลองฮีโร่กันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูการโจมตีปกตินะคะ ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลย เฮ้ย ขอความแตกต่างจากเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ 1 ปล่อยไปเลย กัดมันไปเลยลูก นี่ เดี๋ยวเราจะลองมอบหัวใจนะคะ เป็น skill ที่ 2 ปิ้ว นี่ประมาณนี้ลากไปก็ได้ กดอะไรก็ได้ นี่มอบหัวใจประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับ ultimate อุ้ย ultimate รู้สึกว่าเวล4นะคะ ยังดูแบบเบาๆ ยังแบบ ไม่แบบเอฟเฟกต์ไม่แจ่มแมวอะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ตัว Veera มีเอฟเฟกต์ warp ไหม เอฟเฟกต์ warp ไม่มีนะคะสำหรับ Veera skin นี้นะ เดี๋ยวเรามาดู skin ตัว ilumia กันต่อดีกว่านะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill ตัว ilumia กันดีกว่าโจมตีปกตินะคะ ก็จะเป็นยังเบาๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ 1 นะคะอันนี้ก็ skill ที่ 2 ไป skill ที่ 1 ไปอีกทีนะคะ ไอ้ลอง skill ที่ 2 นะคะ แล้วก็ skill ที่ 1เดี๋ยวลอง skill ที่ 2 แล้วก็ skill ที่ 1 แบบนี้นะคะเรามาดู ultimate กันดีกว่าว่าจะอลังการแค่ไหนนะ กดไปเลย นี่ประมาณนี้คือปล่อยปลาวาฬกัดมันเลยลูก กัดมัน <laughs> โอ๊ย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 เครื่องจะค้างแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยโอ้โห กระตุกแรงเวอร์นะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยอยู่ ก็พอได้อยู่นะสำหรับ VP7 หมื่นปองนะคะ เรามาดูเอฟเฟกต์ warp กันนะ เอฟเฟกต์ warp ก็จะเป็นคาถาเรียกน้ำประมาณนี้นะคะทุกคน พอเรียกน้ำปั้นน้ำเป็นตัวเสร็จแล้วก็จะกลับมาที่บ่อประมาณนี้นะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะอย่าฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วบ๊ายบาย